สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วในรายวิชานาฏศิลป์กับครูจริยาเขตคามหรือครูตั๊กนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของนาฏศิลป์ไทย นักเรียนทราบหรือไม่ว่านาฏศิลป์ไทยมีทั้งหมดกี่ประเภท ครูจะบอกเลยนะคะว่านาฏศิลป์ไทยมีทั้งหมด 4 ประเภทด้วยกัน คือ 1. การแสดงโขน 2. การแสดงระบำและรำ 3. การแสดงละคร และ 4. การแสดงพื้นเมืองค่ะ วันนี้ครูจะมาเล่าว่าการแสดงแต่ละประเภทมีความแตกต่างกันอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ
ประเภทของนาฏศิลป์ไทย นาฏศิลป์ไทยคือการร่ายรำที่มนุษย์ได้ปรุงแต่งจากลีลาตามธรรมชาติให้สวยงาม งดงาม โดยมีดนตรีเป็นองค์ประกอบ นาฏศิลป์ของไทยแบ่งออกเป็น 4 ประเภทคือ 1. โขน เป็นการแสดงนาฏศิลป์ชั้นสูงของไทยที่มีเอกลักษณ์ เรื่องที่นิยมนำมาแสดง คือพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องรามเกียรติ์นิยมจัดแสดงเฉพาะงานพิธีสำคัญ ได้แก่ งานพระราชพิธีต่างๆ 2. ละคร เป็นศิลปะการร่ายรำที่เล่นเป็นเรื่องราว มีพัฒนาการมาจากนิทาน ละครมีเอกลักษณ์ในการแสดงและการดำเนินเรื่อง ด้วยกระบวนลีลาท่ารำ เข้าบทร้อง ทำนองเพลง ได้แก่เรื่องบุพเพสันนิวาส 3. รำและระบำ เป็นศิลปะแห่งการร่ายรำประกอบเพลงและบทร้อง โดยไม่เล่นเป็นเรื่องราว ในที่นี้หมายถึง รำและระบำมีลักษณะแบบมาตรฐาน ซึ่งมีความหมายที่อธิบายได้พอสังเขป 3.1 รำ หมายถึงการร่ายรำที่มีผู้แสดงตั้งแต่ 1-2 คน มีลักษณะการแต่งกายตามรูปแบบของการแสดง ไม่เล่นเป็นเรื่องราว อาจมีบทร้องประกอบกับการรำ ทำนองเพลงและมีกระบวนท่ารำ 3.2 ระบำ หมายถึงการร่ายรำตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป มีลักษณะการแต่งกายที่คล้ายคลึงกัน ไม่เล่นเป็นเรื่องราว อาจมีบทร้อง ประกอบการรำทำนองเพลงดนตรี 4. การแสดงพื้นเมือง เป็นศิลปะแห่งการร่ายรำที่มีทั้งรำ ระบำ หรือการละเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มชนตามวัฒนธรรมในแต่ละภูมิภาค ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น 4 ภาคดังต่อไปนี้ 4.1 การแสดงพื้นเมืองภาคเหนือ การร่ายรำที่มีจังหวะช้า ท่ารำที่อ่อนช้อย นุ่มนวล เพราะมีอากาศเย็นสบาย ทำให้จิตใจของผู้คนมีความนุ่มนวล อ่อนโยน ภาษาพูดก็นุ่มนวลไปด้วย เพลงที่มีความไพเราะอ่อนโยน ผู้คนไม่ต้องรีบร้อนในการทำมาหากิน สิ่งต่างๆเหล่านี้มีอิทธิพลต่อการแสดงนาฏศิลป์ของภาคเหนือ นาฏศิลป์ของภาคเหนือเช่น ฟ้อนเทียน ฟ้อนเล็บ ฟ้อนมาลัย ฟ้อนสาวไหม ฟ้อนดาบ ฟ้อนเชิง ตีกลองสะบัดชัย เป็นต้น 4.2 การแสดงพื้นเมืองภาคกลาง ภาคกลางเป็นที่รวมของศิลปวัฒนธรรมการแสดง จึงมีการถ่ายทอดสืบต่อกันมา และพัฒนาดัดแปลงขึ้นเรื่อยๆ และออกมาในรูปแบบของขนบธรรมเนียมประเพณี และการประกอบสัมมาอาชีพ เช่น เต้นกำรำเคียว เพลงเกี่ยวข้าว เพลงเรือ เพลงฉ่อย เพลงอีแซว ลิเก ลำตัด กลองยาว เถิดเทิง เป็นต้น 4.3 การแสดงพื้นเมืองภาคใต้ การแสดงของภาคใต้มีลีลาท่ารำคล้ายกับการเคลื่อนไหวของร่างกายมากกว่าการฟ้อนรำ ซึ่งจะออกมาในลักษณะการกระตุ้นอารมณ์ให้มีชีวิตชีวาและสนุกสนาน เช่น โนรา หนังตะลุง รองเงง ตารีกีปัต เป็นต้น 4.4 การแสดงพื้นเมืองภาคอีสาน การแสดงของภาคอีสานเรียกว่าเซิ้ง เป็นการแสดงที่ค่อนข้างเร็ว จังหวะกระฉับกระเฉง สนุกสนาน เช่น เซิ้งกระติบข้าว เซิ้งโปงลาง เซิ้งกระหยัง เซิ้งสวิง เซิ้งดึงครกดึงสาก เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีฟ้อนที่เป็นการแสดงคล้ายคลึงกับภาคเหนือ เช่น ฟ้อนภูไท ผู้ไท เป็นต้น